สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว pegasus นะว่า มันมีอะไรมั่งนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ถอดชิ้นส่วนกันแป๊บนึงนะ มาผมกลับมาแล้ว ก่อนอื่นขอถอดชิ้นส่วนก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่ combo ไม่ของมันนะ combo ของมันคือแบบผมไม่รู้ว่าทำไมมันใส่ไม่ได้อะ น็อตบานหรือเปล่าไม่รู้ ผมซื้อเพื่อน มาราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะประมาณ60มั้ง อันนี้ไม่ต้องถอดก็ได้มั้งทุกคน ไม่ต้องถอดเถอะ จะมีประมาณนี้เลย อันแรกคือ อันนี้ก่อนเขาเรียกว่า เรียกตัวเบสแล้วกัน สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ เนี่ย คุณเห็นตรงนี้ไหม เห็นรูนี้ไหม เราแค่ใส่ไปงี้ ใส่เข้าไปงี้ เนี่ย แล้วดูว่าขึ้นมาหรือว่าคุณจะเปลี่ยนโหมดนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า มันเหมือนโจมตี แล้วก็ ใส่ประกอบเข้าไป กรอบกดลงนะ ไม่ใช่กดขึ้น กดขึ้นคือออก ปุ๊บ ใส่เข้าไป คุณเห็นช่องรูตรงนี้ไหมแป๊บนึง ถ่ายโคตรลำบากเลยทุกคน ผมนั่งอยู่หลังกล้องเนี่ย ช่างมันเถอะ ทำคลิป ทำเล่นๆแหละ มันไม่มีอะไรทำ อีกโหมดหนึ่งแล้วกัน โหมดนี้ไม่ใส่ไม่ได้ ใส่ยากเกิน ไม่รู้ว่าเพราะเป็นเพราะอะไร ขี้เกียจใส่หรือว่าอะไรไม่รู้ พลิกตูด ประกบ เอาน็อตใส่หรือหมุนไปนะครับ เนี่ย หมุนในรูเนี่ย โอ้โห แม่งไม่แน่นว่ะ ทำไงดี โอ้โห ประกอบไม่ได้เลย เหมือนคลิปนี้มาประกอบไงไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันถอดไม่ได้ มันประกอบไม่ได้ ไม่ได้ถอด เรากำลังประกอบอยู่ เราไม่ได้ถอด อ่ะ สักว่าโหมดนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้แหละ pegasus คอมโบ ประมาณนี้ แล้วก็มีเจ้าแฟรงค์ลีโอนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ มีแค่สองตัวนี้แหละที่มันเปลี่ยนโหมดได้ แล้วก็เอดาโก ตัวนี้ ขอดูก่อนว่าในตูดยาง โหเอดาโกไม่ตูดยาง ที่ผมรีวิวดู ใครเป็นราชาตูดยางก็คือตัว pegasus นะครับ big brand pegasus เพราะว่าไม่รู้ดิมันตัวมันใหญ่ดีหรือเปล่าไม่รู้ ก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แล้วก็เจดจูปิเตอร์โซโลเอราโก pegasus แล้วแฟรงค์ลีโอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย